สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในปีเถาะนะครับดวง15วันนะครับตั้งแต่วันที่ท่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็เป็นพลังดวงในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็นับต่อไปอีก15วันนะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆโดยคร่าวๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ก็ขอให้ชาวปีเถาะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับ เพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ ให้กับท่านนะครับในการที่จะบริหารจัดการการงานธุรกิจต่างๆของท่านดำเนินชีวิตไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่จะให้นำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับและก็เป็นพลังดวงของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังที่เป็นชาวปีเถาะเท่านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับชาวปีเถาะทั้งหมดในทั่วโลกนี้นะครับก็ขอให้ ผู้ที่เข้ามารับชมที่เป็นชาวปีเถาะนะครับ ก็อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางไว้ในทริปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวปีเถาะนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ทุกท่านนะครับว่าจะมี พลังดวงในลักษณะใดบ้างในช่วง15วันต่อจากนี้นะครับก็ตั้งจิต อธิษฐานขอพรขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้สิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวง โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านได้รู้แนวทาง ให้กับผู้ที่จะเป็นชาวปีเถาะที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนั้นได้พอรับทราบในแนวทาง ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนในช่วง15วันนี้ของผู้ที่เป็น ชาวปีเถาะที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ ก็ได้บอกให้พอได้รู้แนวทางว่าจะเป็นในลักษณะใดในช่วง15วันดังกล่าวนี้ของผู้ที่เกิดปีเถาะที่เข้ามารับชมรับฟัง9ดาบนะครับ9ดาบขึ้นมาในลักษณะที่อาจจะ บ่งบอกถึงสภาวะของบางทีนะครับความกังวลอะไรที่จะเกิดขึ้นในกับชาวปีเถาะในช่วง15วันดังกล่าวนี้นะครับอาจจะด้วย ท่านนั้นเรียกว่าหวาดระแวงในสถานการณ์ต่างๆไปเองนะครับที่จะเกิดขึ้นในจิตใจของท่านอาจจะมีความขุ่นข้องหมองมัวหรือเก็บเรื่องอะไรเข้ามา เป็นเรื่องที่บางทีเรื่องไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะครับก็จะนำมาใส่ใจในเรื่องของเป็นเรื่องของตัวเองแล้วทำให้มีความคุ้นคิดกังวลอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นชาวปีเถาะนะครับในช่วง15วันดังกล่าวนี้นะครับในสถานการณ์ต่างๆนั้นจะเป็นไปตามระเบียบแบบแผนตามสมควรที่จะเป็นนะครับที่จะ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จกับชาวปีเถาะได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่มีอะไรที่จะมาส่งผลให้กระทบกระเทือนหรือให้เกิดอันตรายหรือให้เกิดความเสียหายใดๆเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดาบทุกเล่มนั้นถูกวางอยู่ในระบบระเบียบนะครับไม่มีเล่มใดที่จะจ่อปลายดาบมาหากับชาวปีเถาะเลยแม้แต่เล่มเดียวนะครับเพราะฉะนั้นชาวปีเถาะสร้างพลังแห่งความสดใสให้เกิดขึ้นนะครับ ในช่วง15วันนี้และก็ไม่ใช่เฉพาะ15วันนี้นะครับก็เป็นการปฏิบัติที่ระยะยาวไปตลอดกาลนะครับที่ในทุกๆวันนะครับก่อนจะ นอนก็ตามนะครับทำจิตใจให้โปร่งใสให้เรียกว่าให้ แจ่มใสแจ่มชื่นเบิกบานนะครับก่อนที่จะหลับนอนแล้วก็จะทำให้เรานั้นมีสภาวะของความสดชื่นกับการหลับนะครับตื่นขึ้นมายามเช้านะครับก็จะมีพลังแห่งความสดชื่นไม่ว่าท่านจะนอนเวลาใดก็ตามตื่นเวลาใดก็ตามนะครับก่อนนอนก็สร้างพลังแห่งความสดใสทำจิตใจให้ว่างนึกแต่เรื่องดีๆนะครับ เรื่องใดที่เป็นเรื่องลบๆก็อย่าเก็บมาคิดในใจนะครับแล้วก็นอนหลับด้วยความแจ่มชื่นตื่นมาเวลาใดเราก็รู้สึกสดชื่นเบิกบานนะครับแม้จะมีอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นมาบ้างในยามตื่นนะครับก็พยายามยิ้มให้กับตัวเองนะครับยิ้มด้วยความสดใส รับพลังดีๆบวกๆแล้วก็ในสมอง ในความคิดที่หลังจากตื่นขึ้นมาก็ให้คิดแต่เรื่องพลังบวกเข้ามาอันดับแรกนะครับก็จะทำให้เรามีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับสร้างพลังบวกๆเข้าห้องน้ำหรือทำอะไรอยู่หน้ากระจกนะครับยิ้มหรือไม่ก็โทรศัพท์ที่วางอยู่ใกล้ๆนะครับมาเปิดในลักษณะว่าเปิดกล้องเป็นเซลฟี่นะครับก่อนที่จะลุกจากที่นอนก็ได้นะครับ ยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็นึกถึงพลังดีๆว่าวันนี้เราจะพบแต่เรื่องดีๆจึงโชคดีจะเข้ามาแล้วก็จะเป็นพลังที่ทำให้เรา นั้นจัดการในสถานการณ์ต่างๆนั้น ไปสู่เส้นทางของความ เติบโตสำเร็จในทิศทางที่ดีจะดึงพลังงานบวกๆเข้ามาเต็มๆนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ไม่เคยทำนะครับลองตัวเคยทำดูแล้ววันนั้นนะครับท่านจะรู้สึกแจ่มชื่นเบิกบานในทิศทางที่ดีไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบก็ตามนะครับท่านก็จะคิดในแง่บวกอยู่เสมอ นะครับแล้วสิ่งที่เป็นพลังลบๆจะถูกกระเด้งออกไปนะครับก็ลองดูนะครับ เสร็จดาบนะครับก็คือการจบอะไรที่เป็นสภาวะของความครุ่นคิดอะไรต่างๆนะครับ ที่บางทีใครเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วนะครับก่อนนำไปใช้ถ้าบางทีก่อน ที่จะเข้ามาชมคลิปนี้อาจจะมีสภาวะของความคิดกังวลอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะตัดจบได้ในทิศทางนี้ในสภาวะอะไรที่ทำให้มีความกังวลให้มีเป็นอุปสรรคปัญหานะครับหรืออะไรจะเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะตัดจบได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็สู่เส้นทางของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆที่จะไปสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตเห็นไหมครับสังคมจะเปิดโอกาสดีๆนะครับให้ท่านนั้นสร้างโอกาสของความสำเร็จความเติบโตที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่ดี ราชินีถือเหรียญนะครับ ศักยภาพของท่านนั้นมีศักยภาพสูงอยู่แล้วในการที่จะตัดจบปัญหาต่างๆและก็บริหารสู่ความสำเร็จเติบโตและก็สังคมก็เปิดโอกาสดีๆนะครับที่ท่านนั้นสามารถใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพของท่านในการที่สร้างโอกาสนะครับให้เจียกอบโกยผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับเพราะฉะนั้นไปคิดกังวลอะไรไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นคิดแต่เรื่องบวกๆดีๆแล้วก็บริหารสู่ความ แจ่มชื่นในทิศทางที่ดีจะทำให้ท่านนั้นไปสู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์นะครับมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเข้ามาเหลือเก็บเหลือใช้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาท่านใดที่มีสภาวะในเรื่องการงานไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของผลได้รับผลตอบแทนเข้ามานะครับท่านจะสู่เส้นทางของการกอบโกยผลประโยชน์ในทิศทางที่รุ่งเรืองถ้าที่ผ่านมาการบริหารการเงินของท่านนะครับไม่มีเก็บออมสะสมและก็ทำให้มีการใช้จ่ายทำให้เป็นพิษบ้างอะไรบ้างทำให้เกิดสภาวะทางปัญหาทางการเงิน ท่านจะมีสภาวะของการตัดจบปัญหานั้นแล้วก็ เงินที่ดึงดูดเข้ามานั้นจะมีเหลือเก็บเหลือใช้มองคุณค่าทางการเงินมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในเรื่องของผลประโยชน์นะครับที่จะมีเข้ามา คนในครอบครัวนะครับก็มีพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูให้สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนะครับแต่ว่าใครที่ ในเรื่องการงานที่อาจจะไม่เคยไม่สู่สภาพคล่องสักเท่าไหร่นะครับบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะ วางระบบระเบียบที่มีแบบแผนที่มี คุณภาพศักยภาพที่ดียิ่งขึ้นก็เรียกว่าได้รับความช่วยเหลือในทิศทางที่ดีด้วยความเป็นราชินีถือเหรียญก็บ่งบอกถึงถ้าว่าต้องการในเรื่องของความช่วยเหลือนะครับก็จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในทิศทางที่เต็มใจที่จะมาช่วยนะครับกำจัดปัญหาต่างๆไปสู่ความสำเร็จผนวกกับความสามารถศักยภาพของท่านนะครับที่จะไปสู่ของความรื่นไหลในทิศทางที่ดีนะครับ The Lover นะครับสถานการณ์ของการตัดสินใจเลือกนะครับในสถานการณ์อะไรต่างๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะให้ชาวปีเถาะนะครับมีสถานการณ์ของการเลือกอะไรบางอย่างที่จะมีเข้ามานะครับหรือเกี่ยวกับตำแหน่งบางท่านนะครับอาจจะมี ตำแหน่งอะไรใหม่ๆมา เสริมเพิ่มเติมนะครับหรือเกี่ยวกับธุรกิจก็ได้อาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่ทำให้ท่านอยากจะมีอะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติม ที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการพิจารณาไตร่ตรองนะครับในการที่จะ ลงทุนเอาเงินที่เก็บออมสะสมนั้นมาใช้ในการที่สร้างโอกาสในที่จะให้เกิดธุรกิจอะไรที่จะสร้างเม็ดเงินเส้นทางใหม่ทางการเงินเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยแต่ก็ต้องรับระวังด้วยนะครับ ในการที่จะดำเนินการอะไรในช่วงนี้นะครับเพราะว่า การตัดสินใจของท่านนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าขึ้นในเรื่องของอารินะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องความใส่ตรองอย่างรอบคอบนะครับด้วยความเป็นราชินีถือเหรียญพิจารณาอย่างตรงแท้ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรออกมานะครับอะไรที่ส่งผลในทางลบก็ควรที่จะตัดจบออกไป แล้วก็จะทำให้ท่านไปสู่เป้าหมายความสำเร็จได้ในทางที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้น และก็เดอะซันนะครับก็บ่งบอกนะครับ การตัดสินใจเลือกของท่านจะไปสู่เส้นทางที่ดีนะครับที่จะสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเติบโตการจะได้รับหุ้นส่วนมาก็ตามนะครับท่านไม่ต้องกังวลใดๆนะครับเพราะจะเป็นหุ้นส่วนที่ดีมีคุณภาพนะครับมีประสิทธิภาพแล้วก็มีฐานะมั่นคงแล้วก็เป็นผู้ที่พร้อมจะมาเกื้อกูลสนับสนุนให้ท่านนั้นไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ต้องกังวลในสถานการณ์ใดๆนะครับ The High Priestess นะครับแต่ที่ต้องกังวลต้องใส่ใจก็คือในสถานการณ์ที่อาจจะไป ลงทุนอะไรในต่างถิ่นแดนไกลอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่มาสภาวะใดที่เข้ามาทำให้รู้สึกคลุมเครือไม่กระจ่างชัดในสถานการณ์ต่างๆซึ่งบางทีชาวต่างชาติมาชักจูงไปให้ไปทำร่วมลงทุนอะไรในช่วงนี้นะครับในถิ่นแดนไกลซึ่งบางทีท่านก็อาจจะไม่ได้ไปบริหารดูแลสัมผัสงานด้วยตัวเองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับจากคนแดนไกลถิ่นแดนไกลชาวต่างชาติได้ก็ตามนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่ระมัดระวังนั้นก็จะทำให้ท่านนั้น ปวดหัวได้เช่นกันในสภาวะต่างๆกับการร่วมหุ้นลงทุนอะไรต่างๆนะครับ ถ้าสิ่งที่ดีถ้าเป็นถิ่นในแดนไกลในช่วงนี้นะครับถ้าอะไรที่ไม่กระจ่างชัดก็ไม่ควรที่จะผลีผลามนะครับควรที่จะพิจารณาเซฟเงินทุนไว้ด้วยความปลอดภัยก่อนนะครับเก็บไว้กับตัวอยู่ในบัญชีก็จะมั่นคงนะครับให้แน่ใจในสถานการณ์ต่างๆแล้วจึงค่อยลงทุนนะครับค่อยทำธุรกิจอะไรของท่านร่วมหุ้นอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าไพ่ใน3ใบนี้ที่ตั้งเรือเลเวอร์ไพ่ใหญ่นะครับแล้วก็ The High Priestess ก็ไพ่ใหญ่ด้วยนะครับการตัดสินใจที่จะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ดุลยพินิจใช้เซนส์สัมผัสของท่านและก็ความรู้ศักยภาพของท่านด้วยนะครับที่จะคิดตัดสินใจอ่านอะไรต่างๆแล้วก็ท่านจะไปสู่เส้นทางของเป้าหมายแห่งความสำเร็จ ได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่เป็นเดอะซันนะครับแห่งความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ถ้าว่าไม่แน่ใจในสถานการณ์ต่างๆก็ควรจะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรืออาจจะเป็นคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับที่ท่าน จะได้รับคำปรึกษาข้อคิดที่ดีนะครับเรียกว่าสองหัวคิดดีกว่าคิดเพียงหัวเดียวนะครับหรือไม่ก็จะเป็นญาติต่างผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรืออาจจะเป็น ญาติฝ่ายคู่รักคู่ครองก็ได้แต่ว่าใครมีคนรักมีคู่รักมีคู่ชีวิตนะครับก็ปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จให้ คำแนะนำให้ความกระจ่างชัดในสถานการณ์ที่ยังไม่ชัดเจนอะไรต่างๆแล้วก็ท่านจะไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรือง ได้ในทางที่ดีด้วยความเป็นเดอะซันนะครับ แล้วก็ ก้าวไม้เท้านะครับ สิ่งที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนั้นนะครับอาจจะมีสภาวะ อะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่ยังทำให้ ชาว ปีเถาะนะครับยังคิดกังวลอยู่นะครับจึงเป็น มาจากปัญหาเดิมๆก็ได้ที่ทำให้ชาวปีเถาะยังกังวลในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น เรารู้เส้นทางต่างนี้ที่ไล่ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะเกิดขึ้นซ้ำซากก็ตามนะครับแต่ศักยภาพของท่านรู้จักในการจะวางระบบระเบียบให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะอะไรก็ตามที่เป็นปัญหายุ่งยากนะครับจะทำให้ท่านก้าวออกจากดินแดนนั้นนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการเดินหน้าเติบโตในทิศทางที่ดีออกจากสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆนะครับรู้ต้องหาวิธีสร้างรั้วป้องกันนะครับเป็นเกราะคุ้มกันจะไม่ให้เกิดกลับมาซ้ำบ่อยๆนะครับหรือถ้า จัดจบไม่ได้ก็ให้กลับมาสร้างปัญหาได้น้อยที่สุดนะครับหรือถ้าคิดในแนวทางดีๆนะครับก็จะทำให้เราพบเส้นทางดีๆในการที่จะกำจัดปัญหาเดิมๆเก่าๆนั้นนะครับหรือไม่ก็ได้รับคำแนะนำจากผู้อื่นนะครับที่จะมาช่วยตีโจทย์ตอบโจทย์ให้เราแก้ไขปัญหาเดิมๆนั้นได้สำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็ควรจะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้ผู้มีประสบการณ์นะครับก็จะทำให้เรานั้นไปสู่เส้นทางของความสำเร็จสู่เส้นทางของการเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับสองไม้เท้านะครับ การที่จะขยับขยายที่มีเป้าหมายอยู่นะครับใครที่ จะดำเนินการทำธุรกิจอะไรตัวเองในช่วงนี้นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสำเร็จได้ในทิศทางที่สู่เป้าหมายแห่งความรุ่งเรืองนะครับรอในเรื่องหุ้นส่วนก็หุ้นส่วนดีๆนะครับเข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลท่านที่รออะไรอยู่นะครับในเรื่องของความสำเร็จรอโอกาสในการที่สร้าง ธุรกิจนะครับถ้าก่อนหน้านี้ท่านรอจังหวะรอโอกาสนะครับที่อาจจะมีการเซฟเงินทุนเอาไว้นะครับที่ยังไม่ได้ ปล่อยเงินทุนออกมาดำเนินการอะไรก่อนหน้านี้นะครับอาจจะด้วยเก็บเงินของตัวเองไว้และก็รอในเรื่องของหุ้นส่วนมาเป็นพลังสนับสนุนนะครับ ก็จะได้รับโอกาสดีๆนะครับที่เงินทุนของท่านก็จะมีพร้อมที่จะร่วมมือกับผู้อื่นที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนมาสนับสนุนนะครับปัญหาต่างๆถูกเคลียร์ราบรื่นลงในลักษณะที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะเดินเติบโตต่อไปอะไรที่เป็นปัญหา เดิมๆนะครับก็จะถูกแก้ไขไว้แต่ท่านต้องมีพลังแห่งความสดใสนะครับปัญหาเดิมๆที่เข้ามานั้นถ้าว่าท่านยังกังวลด้วยความขุ่นข้องหมองมัวนะครับก็จะยิ่งเป็นปัญหาที่ซ้ำซากอยู่เหมือนเช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องสร้างความสดใสให้เกิดขึ้นนะครับแล้วกันก็จะบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านได้พบกับโอกาสดีๆนะครับพบกับแนวคิดที่ดีๆ ถ้าจิตใจเราแจ่มใสนะครับ ก็ทำให้เราเบิกบานในการคิดอ่านอะไรนะครับก็จะพบเส้นทางดีๆนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มให้เรา สู่เส้นทางของความรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ในการเงินในช่วงนี้ของผู้ที่เป็น ชาวปีเถาะนะครับการเงินของท่านนั้น มีทิศทางของความรุ่งเรืองนะครับที่มีเข้ามากับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องถ้าใครที่เคยมีปัญหาเส้นทางทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับสะดุดทำให้ท่าน กังวลนะครับกลัวว่าในช่วง15วันนี้จะมีเงินเข้ามาไม่เติมเต็มบ้างในการที่จะชำระใช้จ่ายอะไรนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นกังวลเกิดขึ้นได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามาเพราะฉะนั้นชาวปีเถาะนะครับก็สร้างจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะครับเพราะอย่างไรก็ตามสถานการณ์ต่างๆนั้นจะเข้ามาเติมเต็มในเส้นทางการเงินอะไรที่รอในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้รับนะครับก็จะกำลังจะเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีๆนะครับที่ทำให้ท่านนั้นกอบโกยผลประโยชน์สังคมเปิดโอกาสดีๆนะครับในการงานบางคนก็ได้ควบตำแหน่งรายได้เพิ่มนะครับหรือใครที่ทำธุรกิจเล็กๆก็มีการเติบโตในการที่จะดึงดูด เงินมากยิ่งขึ้นนะครับหรือใครที่มีธุรกิจ มั่นคงอยู่แล้วอาจจะมีการเพิ่มธุรกิจอะไรใหม่ของตัวเองขึ้นมาอีกก็เป็นเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มทางการเงินนะครับ บางคนก็มีโอกาสนะครับที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมตตาใจดียื่นโอกาส ทางการเงินมาเติมเต็มให้กับท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับที่เป็นโอกาสดีๆบางท่านก็จะเป็น เงินจากที่ถูกลุ่มหลงเสน่ห์นะครับที่อาจจะมีใครพึงพอใจท่านนะครับอาจจะอยู่ในแดนไกลก็ได้นะครับ ที่พึงพอใจชอบท่านนะครับแล้วก็จะมีการมีเงินส่งเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูแบบลับๆก็ได้นะครับซึ่งไม่ได้เปิดเผยในเส้นทางของการเงินให้ท่านนั้นมีเส้นทางการเงิน เข้ามานะครับบางท่านในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับช่วงนี้บางคนก็ถ้ามีคู่รักคู่ครองนะครับบางทีก็พลังดวงของคู่รักคู่ครองนั้นจะส่งเสริมให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวงได้เช่นกันนะครับเรียกว่าโชคลาภมาจากคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับที่จะทำให้ท่านมีโอกาสดีๆนะครับหรือถ้าใครมีพื้นฐานดวงไม่มากมายนะครับก็จะเข้ามาพอได้ชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันนะครับ ดี ที่มีเข้ามาด้วยความเป็น The Lover นะครับซึ่งอาจจะพื้นฐานดวงน้อยก็ทำให้ชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับใครที่กังวลในสภาวะรายจ่ายนะครับ ช่วงนี้ท่านอาจจะมีการระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นหรือก่อนหน้านี้นะครับท่านมีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายและทำให้เจ็บปวดต่างกายใจนะครับกับการใช้จ่ายไปแล้วเสียผลประโยชน์อะไรต่างๆนะครับไม่คุ้มค่ากับการเงินที่จ่ายออกไปจ่ายด้วยความฟุ่มเฟือยนะครับก็ทำให้ท่านนั้น มีการ มัธยัสถ์มากยิ่งขึ้นด้วยความเป็นสี่เหรียญนะครับในการที่จะใส่ใจราชินีถือเหรียญนะครับที่จะพิจารณาเส้นทางการเงินอย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับพิจารณาจาก สถานการณ์ที่การใช้จ่ายไปแล้วทำให้บาดเจ็บนะครับเพื่อเซฟเงินให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นก็ไปสู่เส้นทางทางการเงินที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับก็ทำให้ท่านมีเก็บออมสะสมอะไรที่ใช้จ่ายทำให้เสียความรู้สึกไม่เกิดผลประโยชน์ก็จะมีการประหยัดมัธยัสถ์นะครับไม่จ่ายออกไปง่ายก่อนที่จะจ่ายท่านจะมีการคิดพินิจไตร่ตรองมากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนในช่วงนี้นะครับอาจจะมีใช้เวลาอยู่กับการสร้างทานสร้างบารมีอะไรนะครับสำหรับคนที่มี เหลือใช้เหลือเก็บด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับก็จะเอาเงินบางส่วนนะครับไปสร้างบุญสร้างทานบารมีให้เกิดขึ้นกับตัวเองเป็นการเสริมพลังที่ดีๆเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับคนที่โสดนั้น ในสถานการณ์ของความเป็นโสดก็มีอยู่มากเช่นกันนะครับซึ่งบางคนนั้นก็จะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการดูแลกายใจของตัวเองนะครับที่ไม่อยากจะมีรักใหม่เข้ามาในช่วงนี้ที่จะเข้ามาบั่นทอนจิตใจอะไรอีกนะครับจึงอาจจะอยู่ กับการเวลาพิจารณาตัวเองดูตัวเองให้หายจากบาดเจ็บต่างๆนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็ว่ากันใหม่ในโอกาสข้างหน้านะครับส่วนบางคนนะครับที่ไม่เกิดปัญหาในความรักความสัมพันธ์มาก็จะมีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ที่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้น บางทีก็มีการรอพิจารณานะครับที่จะให้เปลี่ยนจากสถานะความเป็นเพื่อนนะครับให้เลื่อนเป็นความรักความผูกพันขึ้นได้เช่นกันส่วนบางคนก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะเจอสภาวะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้เช่นกันโดยเฉพาะถ้าใครที่มาจากถิ่นแดนไกลนะครับต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรก็ตามมันก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะบางทีนั้นท่านจะไปเจอกับคนที่ก็มีเจ้าของแล้วด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความรอบคอบถ้าไม่พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปวดหัวในภายหลังได้เช่นกันนะครับที่จะเจอรักที่เป็นพิษนะครับที่เป็นตัวสำรองบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วยความรอบคอบนะครับ แต่ว่าใครที่ยังรักความเป็นโสดอยู่นะครับ <coughs> และก็ไม่ปรารถนาในเรื่องของการมีความรักก็อยู่แบบโสดๆไปก่อนในช่วง 15 วันนี้นะครับไม่ว่าจากถิ่นแดนไกลไกลเข้ามาที่จะสร้างความผูกพันอะไรก็ตามนะครับก็บ่ายเบี่ยงนะครับหรือไม่ก็ตัดจบความสัมพันธ์นั้นลงไปดูแลตัวเองนะครับก็มีความสุขเบิกบานสำราญใจในทางที่ดีแม้จะอยู่แบบโสดๆก็ตามนะครับก็โสดอย่างมีคุณค่านะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะ มีอะไรเข้ามาเป็นสภาวะนะครับให้มีความกังวลในความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับ แต่จะได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะด้วยจะพาอาจจากสภาวะความหึงหวงแหนอะไรที่อาจจะมีเข้ามานะครับในช่วงนี้ก็เลยทำให้ มีการคิดมากบ้างอะไรบ้างในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ก็จะ มีการใส่ใจนะครับในการที่จะตัดจบปัญหาร่วมกันแล้วก็ดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงนะครับโดยความเป็นเดอะซันนะครับก็คือการพัฒนาให้เติบโตออกจากสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับตัดจบปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์อย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันให้เกิดขึ้นและก็ดูแลให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ ปลอดภัยที่ดีนะครับส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการพัฒนาดูแลไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแต่เคยดูแลกันอย่างมีคุณค่าอย่างไรก็ดูแลกันไปอย่างนั้นแล้วก็เติมเต็มอะไรที่ ดีๆเข้ามานะครับที่สร้างความรู้สึกมั่นคงในทิศทางที่ปลอดภัยอย่างต่อเนื่องนั่นเองบางคู่นะครับช่วงนี้ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมี ทายาทเข้ามาได้ด้วยนะครับก็เป็นข่าวดีที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มสำหรับบางคู่นะครับถ้าใครรอในเรื่องของการที่จะมีบุตรมีทายาทอะไรเข้ามานะครับก็จะเป็นข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็คือโดยภาพรวมๆนะครับในช่วง15 วันต่อจากนี้นะครับของผู้ที่เกิดในปีเถาะที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับก็ขอให้ชาวปีเถาะทุกท่านนะครับมีความ สุขมีความสำเร็จมั่นคงรุ่งเรืองนำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขอย่างถาวรนะครับและก็มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ